สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตุ๊กตา Fashion royalty นะครับ จะเป็นรุ่น divinely luminous Secret Lotus นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะตัวน้องออกมาจากกล่องพัสดุกันก่อนนะครับ ในวันนี้คือตื่นเต้นมากอะครับ ได้จับตุ๊กตา Fashion royalty แล้ว นี่นะครับ จะสวยสมการรอคอยไหมนะ อันนี้คือรอสินค้า pre-order มาประมาณ 1 เดือนนะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็นตัวนูดนะครับ ก็คือจะไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็ accessory นะครับ นี่นะครับ จะเป็นโดยรวมของตัวน้องเขานะครับ น้องเขาเป็นข้อต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเน็ตคลุมผมออกก่อนนะครับ จะได้ให้ดูผมของเขานะครับ อันนี้นะครับ ผมของเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ มองในกล้องอาจจะดูเป็นสีดำนะครับ นี่ใบหน้าน้องเขาคือสวยมาก หน้าน้องเขาจะตอบๆนะครับ โอ้โห แต่งหน้าสวยมากเลยนะครับ นี่รายละเอียดของ body น้องดีมากเลยครับ รอย paint ตรงแขนกับมือนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นป้าย tag นะครับ จะเป็นเขียนว่า FR นะครับ ด้านนี้จะเป็นเขียนว่า IT นะครับ นี่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยที่น้องเขามีรอย paint ตรงมือก็เพราะว่าตัวรุ่นของน้องเขาเนี่ยจะแต่งตัวออกแนวเป็นสาวแบบสาวอินเดียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ทางร้านเขาให้มากัน อันนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ อันนี้เป็นใบ certificate นะครับ รุ่นนี้จะมี 1,300 ตัวนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 1,046 นั่นเองนะครับ โอ้โห ขนาดใบ cer ยังทำออกมาดีเลยอะเหลื่อมด้วยนะนั่นน่ะ ตรงขอบขอบมันจะเป็นเลื่อมๆ นี่จะเป็น stand นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นตัวฐานที่ให้น้องเขายืนนะครับ นี่นะครับ ฐานเขาจะเป็นอะคริลิกใสนะครับ โห ฐานเขาค่อนข้างหนาเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอนว่าไม่กล้าทำตกเลยอะกลัวมันจะแตกอะมันจะแตกหักได้ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เสียบให้น้องเขายืนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปกับตัวฐานก่อนนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ โอเค นี่นะครับ เราจะจับน้องเขาไปยืนบนฐานก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือไม่รู้เลยว่าจะจับยืนยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็น FR ตัวแรกนะครับ ก็คือยังไม่เคยมีนะครับ โอ้ย จับแล้วจะล้ม นี่ได้ละได้ละ เดี๋ยวนะ ยืนท่านี้น่าเกลียดมากเลยอะอันนี้จะเป็นแขนเปลี่ยนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็คือซื้อแบบ ก็คือซื้อแขนเปลี่ยนเพิ่มก็คือจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ก็คือยอมซื้อนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้น้องเขามีริ้วรอยตามตัวนะครับ ก็เลยซื้อแขนเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ นี่แขนเปลี่ยนเขาจะค่อนข้างสวยนะครับ รายละเอียดดีนะครับ อย่างต่อมาจะเป็นขาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ แน่นอนว่าเขา จะมี เป็นรองเท้าที่ไม่มีส้นมาให้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นรองเท้าที่ใส่กับเท้าแบนอย่างนี้นะครับ ซึ่งขานี้จะมีข้อต่อเท้านะครับ และเท้าของเขาเนี่ย มันจะดูใหญ่กว่าปกติไหมนะ มันดูใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับ เขาจะเพ้นเล็บเท้ามาด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถถอดตรงข้อเข่ากับข้อศอกออกได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น รอยเห็นหน้าของเขานะครับ รอยเห็นหน้าของเขาสวยมากเลยนะครับ ถ้าใส่กับชุดอินเดียน่าจะสวยแต่เผอิญว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตามนั้น ก็คือจะเปลี่ยนแขนให้ นี่เรามาดูกันดีกว่าข้อต่อของน้องเขาสามารถขยับหัวได้อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหัวไหล่นะครับ ข้อศอก แล้วก็ข้อมือนะครับ สามารถขยับได้เหมือนกันทั้งสองข้างเลย นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นข้อต่อตรงอกอย่างนี้นะครับ สามารถโยกได้นะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นตรง ต้นขานะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเข่าด้วยนะครับ นี่ ขยับได้แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็นเท้าที่ใส่กับรองเท้าส้นสูงนะครับ ซึ่งก็จะเพ้นเล็บเท้ามาเหมือนกันนั่นเอง และละเอียดดีนะครับ นี่ ถามว่าสมราคาไหมสมราคามากนะครับ เดี๋ยวเราไป ถอดแขนของน้องเขากันดีกว่านะครับ นี่ ตอนถอดต้องระมัดระวังนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าไม่งั้นของอาจจะเสียหายได้นะครับ นี่ โอเค เราจะใส่แขนเปลี่ยนเล็บยาวให้น้องเขานะครับ อ้าว ใส่ยังไงวะ ค่อยๆดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเสร็จแล้ว นี่ เราไปเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งด้วยดีกว่านะครับ โอ้โห เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง โอเค เปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมล่ะ ดูสวยนะครับ แขนนี้เนี่ย เห็นไหมเล็บยาวด้วยอ่ะ แล้วก็คือจะเป็น ทำไมรู้สึกว่าสีเล็บกับสีปากของเขามันเหมือนกันเลยอ่ะ เนี่ย นี่นะครับ อ๋อสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่เป็น ตอนที่เขามีเสื้อผ้าให้นะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า